ถ้ายังจำกันได้นะครับเมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าวฉาวที่อบต.หนองเหล็กนะฮะคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องชาวบ้านเขาร้องเรียนว่านายกอบต.เนี่ยมีพฤติกรรมก็คือตั้งภรรยาเป็นเลขาส่วนตัว
อืม
คราวนี้มีมาใหม่แต่ว่าชาวบ้านร้องว่าปลัดอบต.หนองเหล็กมีพฤติกรรมชอบแวบออกไปกินเหล้าในเวลางาน
โอ
นะฮะเวลางานเวลาราชการยังไม่หมดนะ
้ ครับ
ออกไปซื้อเหล้ากินแล้วก็ชอบด่าทอคนอื่นและเนี่ยขนาดถ่ายคลิปไว้ตั้งใจจะเก็บไปเป็นหลักฐานเจ้าตัวรู้ว่าถ่ายคลิปด่าอีกนะฮะเอาลองดูคลิปนี้ฮะ
อืม
คือตั้งใจหาเรื่องผมมาก่อนแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็จะได้มีชื่อ ไอ้ประเภทก็จะได้เข้าดิ
เข้าอะไรครับผมเข้าอะไรครับ
นะ
เข้าอะไรนะ แล้วเข้าอะไรครับ เข้าอะไร
เข้าอะไรผมจะพูดทำไมเวลาคนเขาจะทำ
เออนั่นเออเข้าอะไรเข้าอะไร
คุณทำอะไร
เอา
ใครทำอะไรยังไงเดี๋ยวมันก็โดน
ขู่ทำร้าย
อัดเทปไปเลยไอ้ที่โซเชียลมันตรวจสอบได้ไหม
อืมเนาะ
คุณก็ทำเหลือเกินในตำบลหนองเหล็กดิ
อา
นี่ ท้าเลย
นี่
บอกไอ้ประเภทจุดๆเนี้ยจะได้เข้าเขาก็งงเข้าอะไร
อืม
นี่แล้วเขาก็งงว่าเข้าอะไร
ครับ
ก็คุยไปคุยมาก็เริ่มไม่รู้เรื่องแล้วนะฮะคลิปนี้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าให้มาตรวจสอบหน่อยดีกว่าเพราะผู้ชายคนนี้คือปลัดอบต.หนองเหล็กจังหวัดสุรินทร์แล้วที่เห็นเนี่ยมันเวลางานแต่ทำไมมานั่งกินเหล้าอยู่ที่ร้านนอก
ครับ
ว่านอกสถานที่ราชการก็จริงอ่ะแต่ว่ามันเป็นเวลางานนะแล้วก็พูดจาข่มขู่คนที่ถ่ายคลิปบอกว่าในคลิปนี้ก็คือ30พฤศจิกายนที่ผ่านมาเวลาประมาณบ่าย 2:55 นาทีนี่เขาบอกมันยังไม่เลิกงานแล้วก็บอกว่าปลัดอบต.คนนี้ก็มีพฤติกรรมชอบดื่มในเวลางานเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็ชอบด่าทอเจ้าหน้าที่ในอบต.บ่อยครั้ง ล่าสุดนะครับทีมข่าวได้ไปถามทางร้านที่เกิดเหตุนะฮะเจ้าของร้านที่ไม่ขอเปิดเผยนะฮะเขาบอกว่าปลัดอบต.คนนี้ จริงๆแล้วก็เคยมาดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สั่งกับแกล้มที่ร้านเขาจริงตามวันเวลาที่ปรากฏในคลิปจริง
ครับ
หลังจากนั้นมีบุคคลเข้ามาหานะฮะแล้วก็มีการทะเลาะกันตามคลิปจริง ผู้สื่อข่าวก็เลยถามเพิ่มเติมไปยังปลัดอบต.หนองเหล็กว่าตกลงแล้วข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงท่านปลัดท่านเอาเวลางานไปกินเหล้าข้างนอกจริงหรือเปล่านะฮะปรากฏเจ้าตัวชี้แจงแบบนี้ฮะเจ้าตัวบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาออกไปหาเพื่อนที่ร้านอาหารตามสั่ง
อืม
ร้านเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับอบต.ก็มีการเลี้ยงอาหารเพื่อน ถามว่าแล้วดื่มเหล้าหรือเปล่าล่ะเจ้าตัวก็ยอมรับบอกก็ดื่มจริงดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จริงแต่มันนอกสถานที่ราชการ
อ้าว
มัน
<laughs>
ไม่ได้ดื่มในอบต.ซะนี่ มันเป็นร้านอาหารแล้วเนี่ยอยู่ดีๆก็มีคนเข้ามาตอนแรกบอกว่าจะเอาเอกสารมาให้เซ็นสักพักก็ถ่ายคลิปเขาบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ
อ๋อครับ
ปลัดอบต.บอกนี่มันกลั่นแกล้งกันชัดๆ
วันนั้นเขาบอกว่า มีเอกสารให้เซ็น
อืม
และเพื่อนเขาที่ไปด้วยกัน นั่งยืนอยู่ข้างๆที่เตรียมที่จะ หยิบมือถือถ่ายรูป ก็ได้ถ่ายสำเร็จในระหว่างที่เขาถามผมว่ามีเอกสารให้เซ็น ก็บุคคลคนนี้ก็ถามว่า ไม่ได้พูดอะไร
อืม
ให้ผมได้ยินแต่เหมือนเจตนา คำว่าเอกสารให้เซ็นและรู้สึกว่าพูดอะไรให้ผมเนี่ย รู้สึกไม่พอใจผมก็เลยมี อาการเสียงดังโต้ตอบ
อืม วันนั้นได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยไหมฮะ
ก็ ผมก็ ไม่ได้ตั้งใจดื่มแต่ว่าเพื่อน
อ๋อเพื่อนเข้ามาครับ
เข้ามาว่าจะเลี้ยงเพื่อน
อืม
ในระหว่างที่รอ
อ๋อเขาไม่ได้ตั้งใจดื่ม
แต่ดื่ม
ดื่มจริงยอมรับ
โห แล้วจะทำไมอ่ะก็ผมไม่ได้ดื่มในสถานที่ราชการนะ
เขาบอกแบบนี้เขาบอกเพื่อนมาเลี้ยงพอดี
แต่ ถ้าปลัดคิดว่า สิ่งที่ทำไม่ผิดเนี่ย ผมว่าแปลกมากฮะ ท่านควรจะออกจากราชการไปซะถ้าท่านคิดว่าสิ่งที่ทำไม่ผิดนะ ดื่มเหล้าในเวลาราชการแต่ไม่ได้ดื่มในสถานที่ราชการ
นี่แล้วทีนี้
ไม่ได้ตั้งใจดื่ม
คือที่ประวัติเนี่ยพอดูกลับไปใช่ไหม ถามบรรดาเจ้าหน้าที่ที่อบต.หนองเหล็กเนี่ยก็มีหลายคนนะที่เขาบอกว่าโอ้ยปลัดคนนี้ก็ดื่มประจำอ่ะดื่มแอลกอฮอล์ในเวลางานนี่แหละแล้วขณะเดียวกันก็ชอบด่าทอเจ้าหน้าที่ด้วยนะเขาบอกเจ้าหน้าที่เนี่ยโดนด่าประจำนะฮะ
อืม
แล้วก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวมา2ครั้งครั้งแรกก็คือ19ตุลาคมที่ผ่านมามีเหตุก็คือเมาเหล้าด่าทอนายกอบต.เนี่ยนะฮะตอนนั้นที่มีเหตุนะ
อืม
ครั้งต่อมา28พฤศจิกายนก็เหมือนกันตอนนั้นถึงขั้นว่ามีข่าวว่าข่มขู่ฆ่ายกครัวจนนายกอบต.กับภรรยาเขาต้องไปแจ้งความ
อ๋อผมคุ้นๆแล้วเราเคยนำเสนอในเข้มข่าวค่ำแล้วคนนี้นี่เอง
ใช่ใช่ใช่ ระหว่างนายกอบต.กับปลัดอบต.มีปัญหากันนะ
ครับ
แล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนที่อบต.หนองเหล็กเนี่ยนายกอบต.ก็เป็นข่าวฉาวมาแล้ว แต่งตั้งภรรยามาเป็นเลขาส่วนตัวใช้น้ำใช้ไฟหลวงใช้รถหลวงมากว่า2ปีกลั่นแกล้งพนักงานประเมินคะแนนให้ต่ำชาวบ้านก็เลยอยากให้ต้นสังกัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาดูแลหน่อยมันกลายไปว่าเอ๊ะมันแกล้งกันระหว่าง นายกกับปลัดหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบเพราะมีเรื่องกันมาก่อน
คือมันแกล้งไม่ได้หรอกฮะถ้าคุณกินเหล้าเนี่ยมันไม่มีใครเอาเหล้ายัดปากคุณได้
<laughs> แต่คุณก็ยอมรับเองอะว่าไปกินเหล้าข้างนอกจริง
ถูกไหม ครับ ผมว่าต้องดูหน่อยฮะผมว่า พื้นที่อบต.หนองเหล็กเนี่ยที่จังหวัดสุรินทร์ดูท่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ เพราะทั้งตัวปลัดแล้วทั้งนายกเนี่ยก็มีข่าวฉาวทั้งคู่ และเป็นข่าวฉาวที่ไม่ค่อยน่าให้อภัยนะ กินเหล้าโวยวาย แล้วก็ถูกกล่าวหา ว่าเอาภรรยามาทำหน้าที่เลขาส่วนตัวอะไรเงี้ยใช้น้ำใช้ไฟหลวง อันนี้ก็ต้องไปชี้แจงต้องแจกแจงกัน นะฮะ